รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สำหรับคนที่รอโครงการเคหะสุขประชา ความคืบหน้าวันนี้ค่ะ 2 โครงการเคหะสุขประชา ร่มเกล้าฉลองกรุง สานฝันคนอยากมีบ้าน ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับการเคหะแห่งชาติ ได้เผยความคืบหน้าของโครงการบ้านเคหะสุขประชา ซึ่งปัจจุบันดำเนินโครงการนำร่องไปแล้วจำนวน 2 โครงการนะคะ ก็คือโครงการบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้าแขวงคลอง2ต้นนุ่น เขตลาดกระบังกรุงเทพค่ะ โดยอัตราค่าเช่าเริ่มที่ 2,400 บาท ถึง 3,900 บาทต่อเดือน ปัจจุบันมีผู้เข้าอยู่เต็มโครงการแล้วล่ะค่ะ โครงการที่ 2 คือ โครงการบ้านเคหะสุขประชาฉลองกรุง แขวงลำผักชี เขตหนองจอกกรุงเทพนะคะ อัตราค่าเช่าเริ่มต้นที่ 1,950 บาท ถึง 3,750 บาทต่อเดือน ซึ่งรวมค่าบริหารจัดการชุมชนแล้วค่ะ ภายในโครงการจะมีตลาด สุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุง สำหรับผู้ที่อาศัยก็สามารถจะเช่าแผงตลาดเพื่อทำการค้าขายได้นะคะ และมีผู้เข้าอยู่แล้วราวกว่า 60% ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดฝึกอบรมทักษะให้ความรู้กับผู้เช่า จากผู้เชี่ยวชาญใน 6 สาขาอาชีพนะคะ ได้แก่เกษตรอินทรีย์ ปศุสัตว์ อาชีพด้านการบริหารจัดการในชุมชน ตลาดอุตสาหกรรมขนาดเล็ก และศูนย์การค้าปลีกและค้าส่งค่ะสำหรับประชาชนผู้สนใจนะคะ ก็สามารถ walk in เข้าไปทำสัญญาได้เลยค่ะ โดยมีเงื่อนไขก็คือต้องถือสัญชาติไทย เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เป็นผู้ว่างงาน ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว ผู้พิการ ผู้สูงอายุนะคะ รวมถึงเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้ว และต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนอีกด้วยค่ะ